ขออนุญาตบันทึกภาพนะครับ
อันนี้ให้หลาน
อ๋ออยู่ตรงโน้น จะเข้าไปข้างในเลย เออ ไหนเนี่ยเราวันพิษอะลูก
นี่ครับ
คือ
ดีแล้ว
อ่ะ นี่เอาถุงยางชีพให้นะ มีข้าวสารมีไข่ไก่มีพวกปลากระป๋องมากนี่ขนมหนูนะลูก เป็นยังไงครับพี่
ก็เคยมาเมียผมกันครับเหลือจากตรงไหนก็ไม่รู้
อ่า
แล้วเขาเพิ่งเสียไปเลยครับผม
เสียไปวันไหนครับ
เนี่ยเมื่อวานครับเผาแล้วเนี่ย
เมื่อวานนี้เอง
ครับทีแรก
แล้วตอนนี้แล้วตอนครับแล้วตอนนี้คนที่บ้านนะครับ
คนที่บ้านก็ไปกักตัวที่นู่นกันหมดแล้วครับ
ที่
แม่วันที่ก็อยู่โรงพยาบาลอะไร ที่พระราม
วิภาราม
ครับ
แล้วพ่ออ่ะ
พ่อครับกักตัว พัทยาครับกักตัวที่พัทยากับ
อ๋อ แล้วมีพี่ชายเห็นบอกว่ามีพี่ชายอีกคนหนึ่ง
พี่ชายเขาก็ไปเดินเรื่องเผาศพนี่แหละมาจากกรุงเทพแต่เขาอยู่ที่กรุงเทพนะเขาคนที่อยู่ตรงถนน
อ๋อ ครับ ครับ
เขาครอบครัวผมอยู่ ของเนี่ยเขามีครอบครัวอยู่4 คนมันมาอยู่ที่บ้านผมของผม3
อ่า อ่า
คน ลูกเลี้ยงอีกคนนึงก็ไปกับพ่อเขาแหละ
ครับอืม
แล้วเมียผมก็ตายไปเนี่ยลูกสาวผมครับ
อ๋อ
คนเดียว
อ๋ออ๋ออ๋อ
อันนั้นคือลูกเลี้ยงผม
แล้วลูกสาวตอนนี้อาการเป็นไงบ้างอ่ะ
อาการเป็นไงบ้าง คัดจมูก
คัดจมูกใช่ไหมหนูหายใจปกติอยู่ใช่ไหม แล้วที่ไปตรวจมาตรวจจากโรงพยาบาลไหนครับ
โรงพยาบาลอ่าวครับ
โรงพยาบาลอ่าวใช่ไหม
นี่ก็อ่าว
แล้วมีเบอร์ติดต่อปกติแล้วอ่ะมันจะมีเบอร์ติดต่อที่ติดต่อกลับไปถ้าหากว่าอาการเราทรุดนะครับ
เขาไม่ทำให้ครับแม่วันที่เขาก็ติดต่อว่าจะให้ไปกักตัวด้วยให้ไปดูอาการใช่ไหมเขาไม่รับเขาต้องให้โรงพยาบาลสมเด็จทำเรื่องมารับตัวไปเขาก็เคยคลอดที่สมเด็จไงครับ
อืม อ่า อ๋อครับ อ่า ได้ก็เดี๋ยวรอดูผลของพี่ก่อนวันที่30
ครับ
ได้มาแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงแล้วหรือว่าอาการทรุดเดี๋ยวลองติดต่อมาแล้วกันผมจะช่วยประสานให้อีกทีหนึง
ครับ
พี่นะตอนนี้ก็สู้ๆก็เสียใจเรื่องภรรยาด้วยนะพี่นะ
ครับ
แต่ตอนนี้ก็คือเราก็ต้องลุยต่อสู้เพื่อดูแลคนที่เหลืออยู่ก่อน
ครับ
นะครับ ไปสู้ๆครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
มาลูกเดี๋ยวมาเอาหนมที่นี่นะลูกนะ
เบอร์นี้แหละครับเบอร์ติดต่อไปใช่ไหม
อ่า ครับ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 
ครับขอบคุณครับ
มียาในถุงมียาด้วยนะยา
โห เสียความรู้สึกมากครับหมดหวังเลยครับพี่
ในครอบครัวมีทั้งหมดกี่คนครับ
ทั้งหมด8 คนครับถึง
ครับ แล้วเป็นคนติดโควิดทั้งหมดกี่คน
หน้าติดทั้งหมดแล้วครับติดทั้งหมดแล้วเหลือผมคนเดียวยังผลยังไม่ออกเนี่ยมีวันที่ยังไม่ออก
อ๋อ อ๋อตรงนั้น8
อันนี้
คนคือติดไปแล้ว6
แต่
คน
เมียตายไปคนหนึ่งก็อันนี้ก็เหลือ
ภรรยาพี่เสียชีวิต
แล้วครับ
อืม แล้วยังไงต่อครับ
ยังไงอันนี้ก็เหลือผมคนเดียวรอฟังผลวันที่30
อ๋อแต่ตรวจแล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ตรวจเลยครับ
อืม ครับแล้วยังไงตอนนี้คือเดือดร้อนยังไงบ้างต้องการอะไรบ้าง
เดือดร้อนนี่ผมก็เดือดร้อนก็งานไม่ได้ทำอ่ะครับ
อืม แล้วทั้งหมดที่ติดเชื้อโควิดตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่ไหนบ้างฮะ
ก็พัทยา2 คนแล้วก็ที่พระรามคนหนึ่งแม่น้องพี่เนี่ย
สมเด็จ
อืม
ที่เหลือก็เหลือผมเนี่ย
อ๋อแล้ว
ลูกสาวเนี่ย
ติดจัง
ติดนะครับติด
อ๋อ
ที่สมเด็จมีไหมพี่
แล้ว ที่โรงพยาบาล
ไม่มีครับไม่มี
อ๋อมีแค่วิภารามกับที่สัตหีบ
ครับ ครับครับ
ตอนนี้ต้องการให้หน่วยงานรัฐช่วยเหลือยังไงบ้างฮะ
อยากให้เอาลูกไปดูรักษาลูกครับลุงเอาลูกไปรักษาก่อนเดี๋ยวยังไงผมก็ตามไปที่หลังเนี่ย
อืม
มาช่วยกันนะให้น้องมาช่วยกัน
ขอบคุณครับ